สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดารัตน์สมาธินะคะ นักวิชาการศึกษาของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับกระถางรักโลกนะคะ ก่อนที่เราจะได้กระถางแบบนี้เรามารู้กันก่อนค่ะว่า ดินเหนียวที่เราจะมาปั้นเนี่ย ได้มายังไง แล้วก็มีวิธีการก่อนที่จะมาเป็นดินเหนียวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นดินเหนียวที่พร้อมที่จะสำหรับปั้นขึ้นรูปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆหรือว่าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากจะนำดินที่หามาได้จากธรรมชาติเนี่ยก็ไปหาได้เลยตามริมคลองในดินนาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาตากแห้ง จากนั้นเอามาตำแล้วก็เอามาร่อนให้ละเอียด ร่อนเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาน้ำเนี่ยนะคะมาผสมกับดินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นวดดินค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็มาใส่ห่อดินไว้เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยนะคะระเหยออกไปอ่าก็จะได้ดินที่พร้อมสำหรับปั้นตลอดเวลาเลยค่ะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ไปดูวิธีการปั้นกันเลยค่ะว่า การปั้นขึ้นรูปกระถางรักโลกของเราเนี่ยแบบง่ายๆ ไม่ไม่ได้ผ่านการเผาอะไรนะคะ แค่ใช้แดดแสงแดดจากธรรมชาติเท่านั้นค่ะอ่าไปดูกันเลย
ค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ นวดดินเหนียวให้เป็นเนื้อเดียวกัน สอง ปั้นขึ้นรูป ตามที่เราต้องการ สาม ตกแต่งตามที่ต้องการได้เลยนะคะ โดยการตกแต่งจะใช้ดินเหนียวที่มีสีที่แตกต่างกัน เพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่างหรือว่ามีสีสันได้อย่างชัดเจนนะคะ สี่ นำตะปูเจาะรูที่ก้นกระถาง เพื่อเวลาปลูกต้นไม้เนี่ยจะได้ระบายน้ำได้ดีนะคะ ห้า นำไปตากแดดที่ร้อนจัด ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมง หก ก็จะได้กระถางที่น่ารักแบบนี้นะคะ เมื่อได้กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ พืชที่เราจะนำมาปลูกก็ต้องเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อย หรือว่าจะเป็นพืชที่ลงดินก็ได้นะคะ แล้วก็วิธีการปลูกก็นำกระถางลงไปใส่ ในหลุมดินได้เลย จากนั้นกระถางของเราก็จะย่อยสลาย คล้ายไปกับดินเลยค่ะ